สวัสดีครับ วันนี้เด็กๆออกมาเล่นข้างนอกกันนะคะ จะมีข้าวเม่า ขวัญข้าว ปลายข้าว มะลิ สมใจ แล้วก็ ข้าวสุก เมื่อวานแม่ก็เพิ่งเอาสมชายออกมาวิ่งเล่นนะคะ เมื่อวานนี้แม่พาข้าวเม่าไปหาหมอนะคะ ไปตรวจ เพราะว่าข้าวเม่าเนี่ยน้ำลายเขาจะไหลตลอดเลย แล้วคุณหมอบอกว่าเหงือกข้าวเม่าเนี่ย จะอักเสบแดงมากเลย แล้วฟันข้าวเม่าก็ มีหินปูนเยอะ และทำให้ปากเหม็นมากๆเลยนะคะ ปากข้าวเม่าเหม็นมากๆเลย แล้วค่าไตข้าวเม่าเนี่ยก็ขึ้นด้วยนะคะ ค่าไตยังจะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้แล้วแม่ก็อ่านไม่ค่อยจะเป็นแม่จะลงรูปให้ดูนะคะ แต่ค่าเลือดข้าวเม่าของดีขึ้นนะคะ จากแรกๆเลือดข้าวเม่านี่แค่ 12 13 ต่อมาก็ได้ 18 ตอนนี้ก็ขึ้นเป็น 24 นะคะ คุณหมอบอกว่าข้าวเม่าเนี่ยหัวใจเต้นไม่ค่อยจะดี คุณหมอกลัวว่าจะกลัวเป็นเหมือนปังปอน คุณหมอบอกว่าอยากให้เอาข้าวเม่าเนี่ยไปตรวจหัวใจ ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดวางยา ขูดหินปูนหรือวางยาถอนฟันข้าวเม่าเนี่ยมันจะเป็นอันตรายกับข้าวเม่า คุณหมอก็เลยบอกว่าจะต้องตรวจหัวใจข้าวเม่าก่อนค่ะ เพราะว่าต่อไปข้าวเม่าก็ต้องทำหมันด้วยนะคะข้าวเม่านี่ฉี่ไปทั่วเลยตอนนี้ เริ่มแข็งแรงขึ้นไง ค่ารักษาฟันรักษาเหงือกของข้าวเม่าเนี่ยถ้าถอนฟันเนี่ยก็ค่อนข้างจะแพงนะคะคุณหมอบอกแล้วก็ตรวจหัวใจด้วยอะค่ะ เราก็ต้องดูแลข้าวเม่าให้ดีที่สุดอะเนาะเพราะว่าตอนที่ข้าวเม่ามาเนี่ยค่อนข้างจะยับเยินพอสมควรร่างกายเขาอะนะคะ ส่วนขวัญข้าวกับสมใจก็ฉีดวัคซีนนะคะข้าวเม่าก็ฉีดวัคซีนด้วยนะคะเมื่อวานนี้ วัคซีนพิษสุนัขบ้าแล้วก็ไข้หัดหวัดแมวอะนะคะ ข้าวสุกรักน้อง หอมน้อง เด็กๆได้ออกมาเล่นข้างนอกนี่ก็มีความสุขกันนะคะข้าวสุกนี่ก็ชอบ ก็ได้ออกมาสลับสับเปลี่ยนกันทุกวันนะคะ เด็กข้างในด้วยพวกข้าวเหนียวข้าวปั้นข้าวตังข้าวกล้อง ข้าวต้มข้าวโชกุนเนี่ยจะออกมาข้างนอกด้วยนะคะสลับสับเปลี่ยนกันนะคะ มือติดมือติดแม่แม่ช่วยทีช่วยทีมือติดแม่ไอ้อ้วนเอ้ยไอ้อ้วน <laughs> อย่างกรณีข้าวสุกเนี่ยเขาน่าจะเป็นแมวที่แบบว่า พอเหมือนกับว่าพอเขาอยู่นานนะเขาเหมือนเขาก็เก่งเหมือนเขาแบบทำแบบขู่ทุกคนประมาณนี้ค่ะเจ้าของเดิมก็น่าจะปล่อยทิ้งเพราะว่าเขาขู่ทุกคนแต่ถ้าอยู่กับแม่เนี่ยแม่ทำไม่ลงแน่ๆค่ะเพราะเขาน่าสงสารมากๆเลยข้าวสุก ปล่อยทิ้งไม่ได้แน่ๆค่ะสงสารน้องมากๆ เขาก็อยากได้ความรักความเมตตาจากคนที่เลี้ยงเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม ยาย สมใจปีน เก่งมากเลยนะเนี่ยเขาอ่ะนี่ก็อ้อนขี้อ้อนทุกวันนี้ยังป้อนข้าวกันอยู่นะคะ ขี้อ้อนมาก เด็กๆน่ารักน่ารักมากๆค่ะ เลี้ยงพวกเขาเราก็รักพวกเขาเนาะ เนี่ยเห็นไหมพากันปีน ขวัญข้าวนี่เก่งเก่งมากๆขวัญข้าว ลงได้ไหมลูกลงได้ไหมโอ้มองหน้าแม่ลงได้ สมใจเขาปีนแล้วก็ข้ามมาตรงนี้เลยนะคะก็เก่งมากๆเลย ส่วนคนนี้เขาปุ้น น้องน่ารักมากๆเลยนะคะไม่สนใจอะไรไม่เคยร้องโวยวายไม่เคยอะไรเลยขอให้มีกินแล้วก็นอนสบายแค่นั้นพอแล้วค่ะ